เรียบร้อย เรียบร้อยไปกู
ไปพี่แก้ม
โอ้ยบักโด
เด้อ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 
คนอื่นไม่เท่าไหร่นะ ไอ้ดูไอ้ดู
แล้วสิว่าได้ไปเป็นปะ
รับลูก รับลูกทันทีเลย
พอมันจะเป็นก้นคอน
ไม่ได้ถ่ายคนเยอะจัง ยินดีด้วยนะครับ เอาถ่ายให้หน่อย
โอ้
ฝากมาลายรวมไปแล้วนะลูกนะ ทีนี้ก็อยู่ศรีสะเกษอีกเนาะ เออเดี๋ยวดูแลต่อ ทุเรียนมีบอก หน้านี้ไปเอาที่ไหนใกล้ที่สุด แฟนเรามันเป็นผีไม่มี ทุเรียนศรีสะเกษ
ว่าแม่นดอกนาด
มันมีเดือนไหน
อย่าบอกว่าป้าลูกขี่มอเตอร์ไซค์ โออาชิตะ
เนี่ยนะรถใหญ่นะ รถใหญ่ แบบเรือปะนาง
ค่ะ
นางหรือป้าวันเนี่ย
ป๊อปป้านาค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ไปราคาทีมงาน เอาน้อยเพชรบ้านแพง บรรยากาศ
ำแม่ น้องแอนจีแม่มาไปเจ้ะ
รถหลายค่ะ รถหลายหลาย <laughs> ขี้ดินไงกลุ่ม ค่ะ อื้อหือรถเยอะค่ะ อืม <laughs> ไอหมู
ทำไมสมบูรณ์จังเลยลูก อันนี้บ้านเขาเนาะ
ค่ะ เขาอยู่แบบนี้เขาปลอดภัยดี เพราะอยู่ในกรงเดี๋ยว เห็บเดี๋ยวหมัดอะไรเงี้ย จากพวก พี่ๆเขา
ถ้าลงได้นี่ไปไหนถึงไหนนี่ไม่รู้เนี่ย
มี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 เผลอแบบ
โอ้
อด
ลง
อดใจไม่ไหวอ่ะ คืออยากลงไปเล่น เผลอกระโดดแล้วก็ตกใจตัวเอง ลงได้ไงอะไรเงี้ย ลงได้ไงอะไร นะ ส่ง เอฟ ซี ทยอยเดินทางกลับทีละชุดทีละกลุ่มนะคะ เมื่อเช้านี้ บ้านฮักต่างๆก็เดินทางกับรถ เอฟ ซี ที่มาจาก กรุงเทพนะคะ รถทัวร์ กลับค่ะ ตอนนี้ก็เหลือ พ่อพ่อแม่แม่ที่ บ่ได้เฝ้าเรื่องงานปานใดค่ะ มีเวลาพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวป้านาง พาไปเบิ่ง ปูนะคะ พาไปเบิ่งปู เราเบิ่งหมอลำสอดแจง ช่างไม่ได้เข้าค่ะ ไม่ได้เข้านะคะวันนี้ ช่างไม่เข้านะปัญหาเข้าเอง <laughs> ตีเนี่ย โอ้ พ่อใหญ่เอกหอดพุ่นเหรอพุ่น พุ่นกะ ขี่รถมาเอาน้ำให้งัวได้นั่น ปวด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 หานอนเว้นแถบเพราะ บึงมาล่ำสอดแจงค่ะ ปู คักหลาย
โอ้ยช่วงนี้อ่ะ
อันนี้อันนี้เดินทาง
ดูทุกวันนะ ทางบ้านนี่ดูทุกวันนะ
ขอบคุณมากมาก
ค่ะ
ดูทุกคนเลย
ขอบคุณค่ะ
ปลอดภัยด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้เดินทางกลับไหนคะ
จะกลับขึ้นเหนือจะไปพระธาตุพนม
พระธาตุพนม
เราจะขึ้นไปออกทางนู้นทางนครไทยอุตรออกทาง
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์
ค่ะ ไปเลย
ทางเลยเลย
ค่ะ
เข้าไปในเลยออกอุตรดิตถ์
จะลองแล้วกลับครั้งนี้เลยมันไม่ไม่ต้องขึ้น
เหมือนเราได้เที่ยวด้วย
ได้เที่ยวด้วยครับ
เที่ยวไปเรื่อย
ค่ะ
ไม่ได้มาสิบสองปีแล้ว
โอ้โห
เพราะองค์หญิงก็เลยได้มาอีก
โอ้เขาหญิงก็ได้มาเห็นสองครั้งแล้ว
แล้วแล้วทำบุญขึ้นบ้านนี่มาไหมคะ
มา
เดี๋ยวรอวันแน่ๆผมมางวดนี้คือให้ยังไง
ให้ตัวเองรู้ว่า
อากาศดี
ค่ะ
ก็เลยมาก่อนแล้วก็เป็นงานบุญด้วยไง
ค่ะ
ก็อยากมาเป็นงาน
ค่ะ ค่ะ
ก็พระป่าด้วยอะไรด้วยก็ตั้งใจจะมา
ค่ะ
แล้วเป็นงานน้องจัดมา
ค่ะ
ก็เลยอยาก
ค่ะ
อยากด้วยตัวเอง
ครับก็เลยเป็นมาเป็นกำลังใจไกลก็มา
สุดยอดเลยค่ะ
มาด้วยใจ
ครับ
ไกลก็มา
ถ้าขึ้นบ้านใหม่ชัดๆอีกทีจะมาครับ
โอ้
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะเดินทางปลอดภัย
เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ
อ้าว
กลับกี่คนคะ
สิกลับไปน้ำเพื่อน
อ๋อ
ก็มาทาง
<laughs> อันนี้มาจากไหนคะ
แต่กลับแต่ว่าผมก็จะไปนั่งเล่นในวัดสักพักหนึ่งพักพักสายตาก่อนเมื่อคืนก็สอดแจ้งอยู่หน้าเวที
โอ้อันนี้มาจากไหนคะ
มาจากปราจีนบุรีครับ
โอ้โหเห็นไหมนี่ เอฟ ซี น้องแต่ละคนแต่ละท่านสุดยอด
บ้านฮักแล้วครับ
ค่ะ
อยู่คนละโซนก็เลยไม่ได้มาด้วยกัน
ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวเดินทางกลับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
โอ้ปลาหมึก
สวัสดีครับ
เป็นยังไง
ไปเลยบ่
เดี๋ยวผมจะไปแวะในวัดแล้วก็ขากลับก็จะเดิน
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
งานหน้างานหน้ามานะคะ
ครับครับครับ
มานะ
เดินทางปลอดภัยด้วย
ค่ะ
น่าจะเมษา
<laughs> ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยด้วย
เดี๋ยวเราดูปลาหมึกปลาหมึกไม่ไหม้บ้าง
เอาเลยค่ะ กินเลยค่ะ
เดินทางปลอดภัยครับปลาหมึกไม่ไหม้
กินกินเยอะๆค่ะ กินเยอะๆ กินเยอะๆค่ะ
โอ้ยนี่
พักสายตาพักอะไร
เดี๋ยวนะไม่ไหม้เราอยู่ก็เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวไส้ไส้ไม่ไหม้
ไส้เดี๋ยวหั่นเดี๋ยวหั่นให้ค่ะ พูดให้ให้ครบแปดนาทีก่อนค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวนี่มันมันสงสารนะดูดินี่อะไรเนี่ยปลาหมึกเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครกินโอ้หนอก
ทุกคนก็ไม่ได้นอนไง แล้วก็รีบกลับ
แต่ผมนอนแล้วเด้อ
ค่ะ
ผมนอนแล้ว
ค่ะ
สงสารปลาหมึกต้องเอานี่หน่อย
จ้ะ ขอบคุณมากนะคะ กินให้อร่อยค่ะ
แหนมหมูแหนม แหนมแหนมอะไรแหนมเนื้อ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนอกแหนมแถวนี้เขาเรียกอะไร เดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่ก่อนไอ้ไส้ไส้ไม่ไหม้
ค่ะ เดี๋ยวหั่นอยู่ค่ะ
ไส้ไม่ไหม้
น้องเต้ยเป็นคนหมักอร่อยค่ะ
ประวันประวันซอยไส้ไม่ไหม้ เขาบอกว่าไส้ตันไม่เห็นตันเลย
เอฟ ซี นะคะทยอยเราก็ทยอยส่ง เอฟ ซี ตอนนี้แม่หน่อยก็ไปมอบ เอ่ออุปกรณ์เครื่องมือแพทย์
กลับก่อนนะ
ครับเดินทางปลอดภัย
อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์นะคะ
สวัสดีครับ
เอาละบอกกับท่านนั่น
เอาไปกินในรถ
อ๋อไม่เป็นไรฮะ
เอาไปกินในรถค่ะ มันเยอะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สำหรับนี้ก่อนค่ะ โอ้น้องนาง
แม่แม่ป้าแม่นค่ะก็เลย
นาง
ไปดีกว่ามันสิได้
นาง นาง
จ้ะ
เจ้าสิไปใส่
นางสิกลับทุกขัน
บ่
จ้ะ
มื้อได้
มีโอกาสได้มา
มือได้จะสิมาอีก
ที่วัดคนเยอะเลยเหรอผมว่าจะไป
เยอะอยู่นะคะ
ซื้อนางคือกันค่ะ ซื้อนางคือกันค่ะ
ก็เลยสิมามาลาก่อน ไปส่งอีหลาไว้แล้วก็ มาเลยดี
โอเค ผ่านมาแวะมาไหน
มาตัวมา มาค่ะ
นะคะ
มาแน่นอน ขึ้นบ้านอีหลากันสิมา
โอ้ นานไป
นานไปนะคะดุกดิก
จะรอเธอ แค่นี้นะ เดินทางปลอดภัยด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องนาค่ะเป็นขายเสื้อผ้าอยู่ประตูน้ำค่ะ เอฟ ซี
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวก็มาใหม่ แค่ศรีสะเกษ
ใช่
แค่ปากซอย
ที่หลีได้สามารถแวะมาหนี
น่าสิมา
แค่ปากซอย แค่ปากซอยว่าซั่น
อาทิตย์นี้เอออยากอาทิตย์ภายในอาทิตย์นี้สิมาหาอีกได้ก่อนสิกลับ
โอเค จะรอ
เมื่อที่ลาว่าอยู่กับ
หักหักเริ่มหัก
จะรอจะรอ
แม่ฮันนี่อยู่เดี๋ยวสิแบบมาหา เดี๋ยวสิเก็บผักมามาฝาก
ขับรถดีๆนะ
บ๊ายบายค่ะเอาว่าไทยเสียไปใส่ไปนอนหรอมั้ง
บ๊ายบาย
ว่าหันนั่งอาบน้ำด้วยเลยเสียว
อย่าอย่าง่วงง่วงก็ ง่วงก็จอดนะ
ค่ะ ไม่ไม่ฝืนไม่ฝืนค่ะ
โอเค จ้าจ้า พอกันไหมคลิปหน้าค่ะ เบอร์เบอร์โฆษณาให้นำด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี อีหลา เอฟ ซี น้องอิงกลายมาเป็น หมูเป็นพวกเป็น เอื่อยเป็นหนองกับซุ่ม ปลาป่านะคะ เห็นปะทุกคนหักแพงกัน ดีงามค่ะดีงามพอกันไหมคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ